สวัสดีครับ ผมตรงคนมีแผนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเขียนการโอนรถข้ามจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ก็มาเปิดหานะครับว่าวิธีการโอนข้ามจังหวัดอยู่หน้าไหนนะครับ ก็ดูนะครับ การโอนรถข้ามจังหวัดนะครับ ก็ การโอนรถข้ามจังหวัดนะครับ ผม อย่างที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือการโอนรถ บุคคลธรรมดาไปบุคคลธรรมดานะครับผม การโอนรถข้ามจังหวัดเนี่ย จะใช้เวลาก็คือต้องไปที่ขนส่ง2วันนะครับ วันที่1ก็คือ ต้องไปแจ้งย้ายปลายทางนะครับ เพื่อขอ นำรถมาใช้ในจังหวัดนั้นนะครับ ส่วนวันที่2ก็คือ โอนกรรมสิทธิ์นะครับ โดยที่นี้ก็คือผู้ขายเซ็นมอบอำนาจให้ผู้ซื้อไปดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์นะครับผม ถ้ากรณีโอนข้ามจังหวัดเนี่ย ผมแนะนำก็คือ ให้ผู้ขายนะครับ ไม่ใช่นะครับ ให้ผู้ซื้อเนี่ยขอ หนังสือมอบอำนาจจากผู้ขายเนี่ย2ฉบับนะครับ จะได้ง่าย แต่ถามว่าฉบับเดียวทำได้ไหมก็ทำได้นะครับ แต่อาจจะยุ่งยากหน่อย ทางที่ดีก็คือ ผมอยากให้ขอหนังสือมอบอำนาจนะครับ มาสัก2ฉบับนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีเขียนกันนะครับผม ก็จะมีนะครับผมแบบคำขออื่นๆนะครับผม บัตรชน ผู้โอนนะครับ แล้วก็บัตรชนผู้รับโอนนะครับ หนังสือมอบอำนาจนะครับ จากผู้ขายครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ก็สามารถลอกตามได้เลย ก่อนอื่นเราก็จะมาเขียนใบแปะหน้าก่อนนะครับ วันที่1ก็คือเราจะกรอกแต่ข้อมูลเจ้าของเก่านะครับ หรือผู้ขายนะครับผม วันนี้วันที่ 26 นะครับ เมษายน 2564 ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเจ้าของเก่านะครับ วันแรก เจ้าของเก่า เจ้าของเก่าก็คือนายณัฐพลสุขทองนะครับ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างการโอนรถจากจังหวัดโคราชนะครับ มาใช้ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ มีความประสงค์ขอแจ้งย้ายปลายทางรถหมายเลขทะเบียนกข 1111 นครราชสีมามาใช้ในจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขอแจ้ง ย้าย ปลายทาง รถ ทะเบียนกข 1111 นครราชสีมา มาใช้ใน จังหวัด สุรินทร์ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นคนที่ ไปยื่นเรื่องนะครับผมหรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจนะครับผม ผู้ไป ยื่นเรื่อง เดี๋ยวผมก็จะเขียนไว้ก็คือ เจ้าของเก่าเนี่ย หรือผู้ขายเนี่ยเขามอบให้ผู้ขายใหม่ก็คือผู้ขายผู้ไม่ใช่ผู้ขายนะครับผู้ซื้อใหม่ก็คือนายแสนดีโชคนำพานะครับนี่ก็กรอกชื่อนายแสนดีโชคนำพาไป ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็ ตรงนี้ก็ ผู้โอนนะครับ นี่ผู้รับโอนนะครับ ส่วนเราก็จะมากรอกผู้มอบอำนาจกันนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้สแตมป์30 บาทนะครับ เขียนที่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็ วันที่ 26 เดือนเมษายน 2564 ข้าพเจ้าก็คือเจ้าของเก่านะครับ เราก็ลอกตามไปเลยครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกรอกอะไรนะครับ ก็คือ เจ้าของใหม่นะครับผม ลายมืออาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วย ตรงนี้เราก็คือ เจ้าของเก่าเขาจะระบุมานะครับว่า เราจะทำ ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเขาให้หนังสือมอบอำนาจมาเขาก็จะไม่ได้ระบุเรื่องมานะครับ เราก็จะมาเขียนเรื่องเองก็คือแจ้งย้ายปลายทางรถยนต์หมายเลขทะเบียนกข1111นครราชสีมานะครับผม อันนี้ก็คือชื่อผู้มอบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อผู้รับมอบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพยาน2คนนะครับผม เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับผม เราก็ ไปยื่นกับเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนผมจะ ขึ้นไว้ให้นะครับ ในสไลด์นะครับ ก็คือหลังจากที่เราแจ้งย้ายไปทางไปแล้วเนี่ยครับ เราก็จะรอประมาณ3วันนะครับ เร็วสุด หรือไม่แน่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราก็ถามเจ้าหน้าที่ดีกว่าว่า เราจะ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้วันไหนนะครับ ถ้าจะเอาชัวร์เลยก็คือก่อนที่เราจะไปโอนก็คือ โทรไปถามขนส่งก่อนว่าป้ายทะเบียนเราเนี่ยเขาอนุมัติให้ โอนกรรมสิทธิ์ได้หรือยังนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราไปดูวันที่2กันครับ วันที่2นะครับผม ก็คือสมมติว่า หลังจากที่เราไปแจ้งวันที่26แล้วครับ เราก็ได้ รับอนุมัติสักวันที่30แล้วนะครับ 30 เมษายน อันนี้สมมุตินะครับผม อาจได้ช้ากว่านี้นะครับ 64 ตรงนี้ก็จะเป็น วันที่2เนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าของใหม่เลยนะครับผม ก็คือ ผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อก็คือเราเนี่ยแหละครับผม ก็คือนายแสนดี โชคนำพา ตรงนี้นะครับ มีความประสงค์อะไรนะครับ เราก็จะกรอกว่าขอแจ้งย้ายเข้า รถหมายเลขทะเบียนกข1111นครราชสีมามาใช้ในจังหวัดสุรินทร์นะครับผม แล้วก็เขียนไปนะครับ ขอแจ้งย้าย เข้า รถ หมายเลข แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผู้ยื่นเรื่องนะครับผม ก็คือนายแสนดีที่ได้รับมอบอำนาจนะครับ แบบคำขออื่นๆก็เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะมากรอก แบบคำขอโอนและรับโอนนะครับ นี่ก็ 30 เมษายน ส่วนใหญ่ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่แบบ แพทเทิร์นเดียวกันนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนแค่ที่อยู่แล้วก็เลขทะเบียนรถแล้วก็ข้อมูลรถตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็คือกรอก ผู้ขายนะครับข้อมูล ตรงนี้ก็ผู้ซื้อ แล้วก็กรอกไป ตรงนี้ก็เป็นผู้ซื้อนะครับ ส่วนข้อมูลรถตรงนี้นะครับผมก็สอนวิธีการดูจากเล่มแล้วนะครับผม ส่วนอันนี้ ผมก็สมมติขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ชนิดเครื่องยนต์ก็ Isuzu นะครับ เลขเครื่องยนต์ครับ ส่วนราคาก็ประมาณที่เราซื้อขายแล้วก็กรอกไปนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะ ประเมินเองนะครับผม ตรงนี้เราก็ลอกตามเลยนะครับผม อาจใช้เวลาเขียนหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะกรอกเป็นชื่อผู้โอนนะครับ หรือคนขาย ตรงนี้ก็จะเป็นผู้รับโอนนะครับ ก็จะกรอก2จุดนะครับ แต่อันนี้เรา ผู้ขายนะครับมอบอำนาจให้ผู้ซื้อไปเราก็ต้องกรอกเป็น3จุดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นของเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเจ้า เดี๋ยวเขาจะลงบันทึกเองนะครับ ก็ต่อไปก็คือ หนังสือมอบอำนาจนะครับ อันนี้เราก็บัตรประชาชนผู้โอนนะครับ แล้วก็ บัตรประชาชนผู้รับโอนนะครับ แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องด้วยนะครับอย่าลืม ส่วนอันนี้ก็ติดสแตมป์30 บาทครับ ส่วนข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ เหมือนวันที่1เลยครับ ก็เป็น ผู้ขายนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นผู้ซื้อนะครับ ผมขออนุญาตไม่เขียนนะครับ ส่วนตรงนี้จะต่างกันแค่ตรงนี้ ที่เดียวนะครับผมก็คือ โอนกรรมสิทธิ์นะครับ รถยนต์ หมายเลขทะเบียนกข111นครราชสีมานะครับ ตรงนี้ก็กรอกผู้มอบอำนาจไปนะครับ ผู้ ขาย ผู้ซื้อ พยานพยานพยานนะครับผม ส่วนขั้นตอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทำสไลด์ให้นะครับ อาจจะแปะสไลด์ไว้ให้ด้วย แล้วก็ ข้อมูลตรงนี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมว่า ก็เอาไปลอกตามเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ข้อมูลรถแล้วก็ที่อยู่นะครับผม ครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ขั้นตอนการโอนรถข้ามจังหวัดนะครับ เราจะต้องไปขนส่ง 2 วันนะครับ 1 วันแรก ไปแจ้งย้ายปลายทาง 2 ไปโอนกรรมสิทธิ์นะครับ วันที่เราไปแจ้งย้ายปลายทางวันแรกก็คือ เมื่อเราไปถึงขนส่ง เราก็ไปติดต่อที่ฝ่ายทะเบียนนะครับ ไปกดบัตรคิว แล้วก็รอเรียก คิวที่ช่อง แจ้งย้ายปลายทางนะครับ แล้วก็ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ จากนั้น เราก็รอเจ้าหน้าที่เรียกนะครับ ชำระ ค่าบริการนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่อย่าลืมถามเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่า เราจะ สามารถมาโอนกรรมสิทธิ์ได้วันไหน เร็วสุดก็ 3 วันนะครับ แต่ช้าสุดก็อาจเป็นอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า มีผู้โอนมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ก่อนจะไปโอนกรรมสิทธิ์วันที่ 2 นะครับ แนะนำว่าให้โทรไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนจะชัวร์ก่อนครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เมื่อเรา ถึงวันที่โอนกรรมสิทธิ์นะครับ วันที่ 2 เราก็ ไปถึงขนส่ง เราก็ขับรถไปที่ ช่องตรวจสภาพรถนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสภาพรถเรา เจ้าหน้าที่ก็จะเมื่อตรวจเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะลงบันทึก การตรวจสภาพรถของเรา เราก็นั่งรอนะครับ เมื่อนั่งรอเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะยื่นเอกสารให้เราคืน เราก็นำเอกสารนั้นไปที่ฝ่ายทะเบียนนะครับ กดบัตรคิวนะครับ แล้วก็ รอเรียกชื่อ แล้วก็ไปโอนที่ ช่องโอนกรรมสิทธิ์นะครับผม เมื่อเจ้าหน้าที่ทำเอกสารเรียบร้อยก็จะเรียกชื่อเรานะครับ แล้วก็ไปเสียค่าบริการ เมื่อเสียค่าบริการเสร็จเราก็เตรียมป้ายทะเบียนเก่านะครับ เพื่อไปแลกกับป้ายทะเบียนใหม่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนครับ